มาค่ะพี่น้องค่ะยายจ๋าจะทำอะไร ยายจ๋าจะลาบอู้ว่าจะใส่วุ้นเส้นนิดนึงนะคะ สูตร หมูสับ เดี๋ยวย่างกุ้งก่อน ย่างกุ้งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาหมูไปคั่ว แล้วเอาเห็ดไปคั่วนะคะจะเอาแบบแห้งๆลาบแบบไหนอะลาบผสม ลาบวุ้นเส้นหมูสับกุ้ง <laughs> กุ้งเริ่มสุกแล้ว เอาในกระทะเดียวแบบนี้เลยนะคะ คั่วหมูนิดนึง อ่าเห็ดโอ้ยกินคนเดียวนะเนี่ย เห็ดก็วางข้างๆนี่เลยนะคะ น้ำร้อนใส่นิดๆลวกวุ้นเส้นสักหน่อย อันนี้กระเทียมคั่วให้สุกแล้วก็ใส่สดด้วยเนาะ มาค่ะได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องค่ะคลุกในนี้เลยมีวุ้นเส้นมีเห็ด ผงลาบใส่ไปเลย สบายสบาย มะนาว เพิ่มนะคะผงลาบเขาก็จี๊ดจ๊าดแล้วนะ เพิ่มมะนาว เพิ่มกระเทียมสดหอมสด คลุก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 ข้าว น้ำปลาสักนิด นี่ก็คนเลยจ้า กินแบบไม่กินข้าว นึกอยาก แซ่บๆอีกแล้วหาเรื่องแสบท้องนะคะ วุ้นเส้น เห็ด อืม เพิ่มพริกไหมเดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะ ว้าวชิมก่อนจ้า มา ใส่ไปเลย แซ่บแล้วนะคะไม่เพิ่มพริกเนาะแต่ว่ามีพริกเม็ด พริกสดกับ นี่หอมอันนี้เครื่องเคียง เครื่องเคียงพี่น้องคะ ทำไงเนี่ย เทได้ไหม อันนี้เครื่องเคียงผักสดมะเขือเทศเล็กเอามากินแก้มนะคะ ว้าว อู้ นี่เลย มาค่ะไปกินแซ่บนำกัน ทั้งหมู ทั้งกุ้งวุ้นเส้นทั้งเห็ดเข็มทอง กินคนเดียวนะเนี่ยจัมโบ้จ้า